โอริกามิเมืองไทยก็คือพวงมโหตรนั่นเอง วันนี้เลยพาทุกคนนะครับมาลองทำกันนะครับ โดยเราก็ไปซื้อกระดาษสีนะครับ เป็นกระดาษแก้วบางๆอย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พับแล้วก็พับทบเข้ามุมนะครับ เข้ามุมนะครับ ทับทบไปประมาณ3ชั้นนะครับ นี่ก็จะได้อย่างนี้ตามภาพนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็เริ่มตัดตั้งแต่ปลายนะครับ ระยะห่างเนี่ยสักประมาณ7เซนกำลังสวย 6-7 เซนกำลังสวยนะครับ ตัดไม่ต้องสุดนะครับ เพื่อลายน้องจะได้สวยงาม นี่เสร็จแล้วก็ค่อยๆขี้ออกว่าน้องเนี่ยบางมาก จริงๆแล้วพวงมโหตรเนี่ยเป็นศิลปะแบบโบราณนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีแสงสีเสียง การใช้กระดาษสีเนี่ยบางๆเนี่ยเมื่อโดนแสงแดดเนี่ยมันทำให้เกิดสีสันที่สวยงามในงานวัดงานมงคลต่างๆนะครับ ก็เลยนิยมนำมาตกแต่งกันในงานมงคลนั่นเองอ่ะเสร็จแล้วก็ ตะกี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วล่ะ ทำแป้นเสร็จนะครับ แล้วก็ร้อยน้องใส่ทีละชั้น คือเราสามารถทำได้2สีก็ได้3สีก็ได้นะครับ ก็เลือกสรรจัดสรรสีได้ตามต้องการตามความชอบเลยครับ วันนี้สีที่เราเลือกก็จะเป็นส้มน้ำเงินชมพูนะ สวยงาม นี่เสร็จแล้วใครว่างๆเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ลองไปทำดูนะครับ